ชีวิตเฮาจะลดหน่อยถอยลง จะไม่มีโอกาส ได้ไปกราบ ที่เบื้องบน จะไม่มีโอกาส ได้ไปทางที่ดี ทางเพิ่นให้เลือกมือทาง ดีกับทางชั่ว มือทางหกกับทางแป้ง มือสวรรค์แล้วกับมือนรก คือเอา เพราะว่าเวลาเฮายังไม่เหลือเยอะ บ่มีไผอยู่คำฟ้า ตายหมดทุกคน ตายไปแล้วมันแล้วก็ดีไปลูก แต่ว่าตายไปแล้วมันบ่แล้วนะลูกนะ คำว่าตายแล้วมันคือแล้วไม่ใช่ ตายไปแล้วยังได้ไปรับผลกรรม ที่เฮา ได้เฮ็ดได้สร้างตอนที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ก่อนที่เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์กับทุกแท้จะยากเย็น ร้ายกับร้ายกัน จังคือได้เกิดมาเป็นสัตว์อันประเสริฐก็คือมนุษย์ก็คือคนแต่ก่อนเฮาเคยเกิด อาจจะเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาและก็เป็นไก่ เป็นมาทุกอย่างเลยค่อยเป็นมาหมดเลยปัดว่านี่คือเพลงเขาแต่งไง เพราะว่าเป็นมาทุกอย่างแล้วนะยิ้ม
ครับปู่
บาทหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกแท้จะประเสริฐแล้วได้ยิ้มทุกแท้จะประเสริฐคนแล้ว เพิ่นให้หูให้ตา ให้จมูกได้สูดดมให้หูได้ฟังให้ตาได้มองเห็นให้จมูกได้มือลมหายใจให้มือได้ฟ้อน ได้ฟ้อนย้อนแยะได้ใช้หวอกใช้แหวน เฮ็ดดีก็ดีมือเฮ็ดบ่ดีก็เพี้ย ง่าย มือ เฮ็ดให้มือประโยชน์กับมือ เฮ็ดให้บ่มีประโยชน์กับมือแม่นบ่ลืม
ครับปู่
เฮ็ดให้เฮาได้เข้าคุกก็ได้ เฮ็ดให้เฮาได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ นั่นเห็นไหม มันมีทางเลือกสองทาง มือข้างดีกับข้างชั่ว การที่มือที่เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ก็คือการร่ำการฟ้อน การนบการไหว้แม่นบ่ลูก
ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตัว แต่การกระทำคนที่ จิตใจเหี้ยมอำมหิต จับปืนจับมือจับผ้าโต๊ะพอตีแม่ เข้าคุกตกนรกก็คือมือแม่บ่ลืม
ครับปู่
นี่เพิ่นให้มา ให้พินิจพิจารณา ดูฝ่ามือและหลังมือ นั่นมือตาให้มองเบิ่ง อันใดคืออันใดคือมือหู ให้ได้ยินเสียงเข้าใจไหม มือปาก ปากเขามือให้เว้าได้เรื่อง
ครับปู่
เว้าดีกับไปชี้แกปากถ้าพูดมากปากก็จะไปชี้แบบไม่ได้ตั้งใจ นี่เขาให้มากหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเรียกว่า ชาติอันประเสริฐ มนุษย์ได้เกิดเป็นมนุษย์อันประเสริฐเลยเรื่อง
ครับปู่
เว้าดีบารมีเกิด พูดดี ทำดีพูดแล้วมีสัจจะ คนนั้นน่าเลื่อมใสงานนับถือแมนว่า
ครับปู่
บุคือคำว่าคำจาถ้าเราปากไม่ดีลืมอันนี้คือปากลืม
ครับ
ไปว่าให้ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่ทับคอผู้นั้นแด่ทับคอผู้นี้แด่ทำให้คนทะเลาะวิวาทกัน ไม่ถูกต้องคนนั้นก็ต้องได้รับกรรม กรรมก็อยู่ที่เรา นรกสวรรค์อยู่ที่เฮาหมดบ่ได้อยู่ที่ผู้อื่นได้เรื่อง เฮาช่างได้มันจังเกิด ขั้นเฮาบ่เว้าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เกิดใช่ไหม
ครับปู่
ถ้าเราพูดไปพูดผิดพูดไม่ดีพูดเสียดสีผู้นั้นเสียดสีผู้นี้มันบ่ดีมันก็เกิดมันเป็นอย่างจังเกิดอยู่ที่ คำว่าจากล่าวผิดกล่าวถูกมันอยู่ที่ปากของคนถ้าอยากให้ดีถ้าอยากให้ตัวเองดีเลิกไปคือชี้ ไม่พูดจะดีกว่าเอาการกระทำเรื่อง
ครับปู่
อย่าเอาที่คำเว้า การกระทำเราทำดีวันนี้ทำดีหรือยัง มือนี้เขาเฮ็ดดียังไงเขาชับคอข้องบอกปากเขานั่น เว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้ มองดูตัวเอง บ่เคยคิดย้อนหลังบ่ลูก คิดไหม บางคนเห็นเขาได้รับด้วยดี เกิดอิจฉาตาร้อนเกิดความคิดในหัวหมกหัวใจ บ่อยากให้ผู้ใดเด่นเกินกับของกูคนหนึ่งแหละถึงมาเหยียบข้างดังกูได้จังไง แค่คิดก็อกุศลแล้วจะเอาตัวบุญมาจากไหนล่ะลูกปฏิบัติมากี่กับกี่กัน ปฏิบัติมาโดนปันไดแค่ความคิดกระเทศให้จิตโตเนาะ เพราะฉะนั้นมันน่าเลื่อมใสไหมมันน่านับถือว่าคิดเองนะลูกนะให้คิดเองพ่อให้คิดเองไม่ต้องไปโทษใครบ่ต้องไปโทษดินฟ้าอากาศบ่ต้องไปโทษว่ากูเคยเป็นจังขันจังอือกูเคยอดีตปัจจุบันชาติอดีตชาติไม่เกี่ยวกัน เกี่ยวที่ปัจจุบันเกี่ยวที่การกระทำแค่นั้น พ่อพิสูจน์คนทุกมือพิสูจน์ที่ปัจจุบัน บ่ได้พิสูจน์ที่อดีตเรื่อง
จ้าปู่
จะพิสูจน์คนทุกวันนี้พิสูจน์ปัจจุบัน นี่คือการพิสูจน์คนอย่าไปพิสูจน์คุณน่ะ ตั้งแต่ก่อนชาติก่อนคุณน่ะตั้งแต่หมู่บ้านหมู่ก่อนมันกลับขึ้นมาแก้ไขบ่ได้
จ้าปู่
แต่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันคือยืนหยัดอยู่เวลานี้ตรงนี้เวลาเท่าไหร่ เฮาจะทำดีได้แค่ไหน เราจะเริ่มไหมคือการปลูกต้นไม้เฮาสิเริ่มขุดหลุมบ่ขั้นเฮาว่าเริ่มขุดหลุมมันจะต้นไม้ตั้งหรือว่ากระตั้งอยู่คือเก่านั่นแหละเริ่ม
ครับปู่
ไม่ลงมือมันจะได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงมือว่ามันคือความเว้า ความเว้าของคนน่ะ เว้าได้การกระทำบ่เห็นมันจะสำเร็จได้ยังไงพ่อก็ยังนึกอยู่เนี่ย ง่ายเพราะฉะนั้นต้องพิสูจน์ทุกวันทุกวันว่าไม่พิสูจน์มือว่านพิสูจน์มือก่อนไม่ใช่ เข้าใจโอเค จบข่าวรับขัน
เข้าใจ โอเคติปู่
โอเคอะไรนี่คือการตกลง
<laughs>
มันคือการหัวเนี่ย
ครับปู่
ว่ามันโมโหนะยิ้ม
ครับ
งั้นไปกินไปจังพ่อก็ว่าไปกินไปจัง งั้นเบาเรียนเบาหัวพ่อก็ หัวไปก็แค่นั้นยิ้ม
ครับปู่
เนาะไม่มีอะไรไม่ซีเรียสพ่อไม่ซีเรียสไม่ใช่ลุงเนาะไม่เป็นไร ไม่ได้ทำให้ใครขุ่นมัวขุ่นหมองของใจ ไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้แค่นั้นลูก
ครับปู่ <laughs>
<laughs> แม่บอกอีกอย่างหน่อย ไม่โตแข็งได้บ่ นุ่ม ไม่ชื่อเรียกเนาะนุ่มไม่ชื่อเรียกได้เปล่าน้องใหม่มั่ง เนาะมันเป็นอีกเรื่อง
ครับปู่
บ่เชื่อเราไปทับน้ำใหม่ด้วยก่อเรื่องมันชื่อเรียกเรื่องนุ่มมันเจาะถึงเราได้เรื่องเป็นเรื่องทำ
ครับปู่
อ้าว อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มและรวยนางดวงใจชลิตาทองการศิริรักษ์บังอ่อนบังพ่อนถึงบังอ่อนกับว่ารู้
บังพรครับปู่
สุรดีนิตยานิตยาตุลาคมนิตยาตุลาคม
ครับ <laughs>
อ้าวทั้งนิตยาทั้งนิตยา อ้าว มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะลืมทุกๆคนคือรวมบุญมาอันนี้มีแต่กินกับกินอันนี้กินแต่หน้าอันนั้นนิตยา รวมบุญมาให้ติ๊บแล้วก็ให้ตับด้วยนะลูกเนาะอ้าวให้นางจินตนาว่องวัดจะนะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ มาอีกอย่างน้อยของใครโอ้โหเสียงดังเลย FC ผ่านทางช่องไอพารวยนางราวันวิเชียรช้างรวมบุญมาอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเงินไหลนองทองไหลมา อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องไผ่แตงโมวัน
ค่ะ
แตงโมพารวยบ่นางอุดรนางวันนานางปือนุชนางอังคณามือรัดราคำมือโฉกมือดับมือโฉกมือหมานเด้อลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวย อันนี้คือของใคร
โอ้ยใช่
มือโปรยทานมือเทียนพรรษาด้วย
ครับ
ถามว่ามันพรรษาถวายเทียนบ่ได้บ่
ลำไยค่ะ ลำไยแย้มสุรา
คุณลำไยแย้มสุราษฎร์ครับปู่
ลำไยแง้มสุราษฎร์มามือว่านมือมักกับปั๊บปั๊บปั๊บนี่ล่ะ
ครับเพิ่น ครับปู่
มาถวายโปรยทานด้วยมาถวายเครื่องอีพอว่ากัน อ้าวให้อีนางอีหยังก่อน เงียบสุราษฎร์
ลำไย
ลำไยครับ
อีนางลำไยว่าอีนางเงาะนะ
ครับ <chuckles>
ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อห่างมือเรื่อยๆก็เริ่มจะเริ่มเอารับให้แล้ว เอารับให้แล้ววันนี้ของผู้ไหน
มา
ของนางปัทมาทองถือนายกบหรือเขียนบอก แขกคุ้มข้างบุญกับนางออนอนงเคมือคารวะองค์ปู่เนาะลูกเนาะ อ้าวขอให้ลูกๆมือถูกมือดาบมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงกิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะอ่านเฮงๆด้วยๆอียังสมหมองอ่อนจะเปิดขึ้นอียังมากมาก ถึงเวลามันถึงได้หรอก
ของลูกค่ะ
อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอกราบคารวะอีพ่อทำบุญทุกวันถึงลูกไม่ได้ไปไหนลูกก็สะสมทางบุญกับ องค์แม่ว่ากันองค์แม่ว่าผู้ใดองค์แม่ ว่าท่านเห็นไม่เจอเห็นองค์ปู่เลย ให้อีนางนาคน้อยครอบครัวอยู่เย็นเป็นทุกข์อย่าทะเลาะวิวาทกันบ่ได้ทะเลาะหรอกบ่มีครอบมือครัวหรอกคอว่ากันมันจะลูกกันนั่นแหละลูกนะคือครอบครัว
<chuckles>
มึงจะบอกขี่ขึ้นเงี้ยนั่นแหละย่างไปย่างมายืมหน้ายืมหลังอยู่หันกันจะมายืมแค่พอบักกดที่ชักหน้าผากมาจัง อายุดื้อมือแห้งอีนาง
สาธุค่ะ
นาคน้อย
แตงโมค่ะ
อันนี้แตงโมบ่แตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ท่าน
อืม
ขอให้แตงโมมือโชคมือราบมือโชคมือหมานได้ทุกวันทุกวันเดี๋ยวนี้ก็ปวดเองพ่อวันนี้ขอเข่งๆหน่อย16เอาอีกแล้ว16บอกคู่มือมันก็ออกคู่มือก็เลย16เนาะ
จะไม่ใช่ได้
อันนี้นางกิ้งอหย่างกิ๊กตาบ่ กิ๊กตา
ราสี
ถือปานหน้า ถวายพระสงฆ์สร้างบุญ
ของเรา
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะเฮงๆแล้วก็รวย ขอให้ถูกหวยด้วยนะ มันจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาแค่ตัว
สาธุสาธุครับปู่
การยาวค่ะผู้การยาว
อันนี้ผู้ใหญ่นี่ อีนางก้านยาวอ่ะ
เจ้าค่ะปู่
ยังไม่ไปไหนมาไหนหรือ ไม่ไปไหนหรอกอยู่กับอีพ่อนี่แหละพ่อจะว่าไงพ่อจะมือข้าวให้กินไหมพ่อบ่มือเข่าเขาก็มาถึงมือ
ไม่ไปแล้ว
คือจะถึงมามาเถอะ ขณะนี้ฝนตกหนักเขาก็บ่มือกินมันจะมากมาก
ครับปู่
เริ่ม
ครับ
ไปคือมาม่าจะข้างแล้วเป็นหยังเริ่ม
ครับปู่
คนอยู่ในบนหออยู่บ่มีแนวกินนะเริ่ม
ครับ
มาม่าเขาก็ขายบ่แพงชุ่มเขาลดราคาเด้อลืมเด้อไปเอาชุ่มแพงเด้อเอาชุ่มคือมันถือว่าคู่กันกิน
ครับ
ลูกหลานว่าบ่มีคือกันนะพ่อให้กินน้ำแวว่าค่ะ
ครับ
ได้กินมาม่าอีกคือว่าบ่กินข้าวก็กินมาม่าประหยัดประหยัดว่าค่ะ
ครับปู่
เรื่อง
ครับ
มึงเริ่มบ่เริ่ม
บ่ปานใดล่ะปู่
มึงหน่อยๆมันบ่เรื่อง
มีน้อยๆครับปู่
พ่อบ่ยืม16 บาทพ่อบ่
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
คัน16 บาทพ่อก็ช่างเขามาเรื่องมาม่า
16 บาทติปู่
มือนี้เลิกจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่คือ
ครับปู่
คันบ่มือเก่าเขาบ่คือน่ะตื้อมา16 บาทร่างนึงเด้อ
ครับ
เอามาแกะหมู่แกะพวกเด้อเอาให้ได้กินนำกันเอา แล้วคันบ่ได้บ่มีไผมือเงินเนาะมือจะพูดทุกข์เนาะ มันจะพูดทุกข์ยากปากหมองเนาะ
ครับปู่
ผู้ใดก็ได้ จะกินมาม่าแค่เขามึงรู้คือมันถูกทำหลายคน บักเชียร์อีกอันนี้คือกลุ่มนะพ่อกลุ่มเสียเอกนะ ไม่ใช่กลุ่มอีนางก่อนๆนะมือนางสุวรรณี นางถึงใจนางเปมิกา นางวันนีนางทันทิพย์นางปะริขัด สุภานันดวงดาวไกลช้อน20 บาทไกลช้อน20 บาท20 บาทก็เป็นเงินเป็นข้ามได้เรื่อง
ครับปู่
นอทอชุดทิพาบุญนาคนายปือชาชมพูทิพเก่ายังไม่คุณค่าได้เรื่องทิพเก่ายังวันนี้ทิพเก่า
ครับ 19
นางธิดาหารพันมือการทำบุญไม่ได้บีบบังคับใครทำแล้วสบายใจสบายใจ ไม่หงอยไม่หลายก็คือเงินได้เรื่องเด้อ
ครับปู่
ทิพเก่ายืดทิพกับมันเงินคือกัน
ครับ
ลูกร้านกินข้างมามือนี่เนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะอาจจะเริ่ม มาเปิดแค่อย่างนี้นะ อันนี้นางวิรดาคำเบิกร่วมบุญกับอีกพ่อขอเบิกบุญวันนี้ด้วยนะครับปู่ขาปู่คนสุดหล่อคนที่อยากรู้พอใจรู้ข้างว่าพอรอน่ะเนาะ
ร้อยอีหลีล่ะปู่
นาง